เอาเมียก็สบายใจเนาะพ่อเนาะ
สวัสดีค่ะหน่อยเล่สวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ออกมาแล้วมีมุกนี่แล้ว
ช่อง Lifestyle by Channel ค่ะ
แต่วันนี้น้องต้อเหนื่อยนะคะ น้องต้อก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
อ่านก็อย่างเรา
น้องต้อทำอะไรอยู่
ก็หั่น
จะเป็นชอเหรอ
ชีหอมค่ะกำลังใส่
วันนี้เรามาช่วยงานนะคะ พอดีว่าคุณแม่ท่านเสียเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จัด
บอก
ทำเป็นอาหารเจเนาะแล้วพวกเราก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็
วันมื้อเช้าก็เป็นข้าวมันไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาเดินดูนะ
มีบ้าน
พี่ก็จะเป็นทำน้ำซุปอยู่อันนี้คุณแม่
อยู่บ้านหลังเก่า
สวัสดีค่ะ
ละมูลเจ้าของตำหนักค่ะ
มาก็คุณน้อยก็
คุณแม่ฝากกดติดตามช่องลูกหน่อย
ค่ะ
ทำช่อง YouTube ค่ะ
จ้า
กดติดตามลูกให้หน่อยนะคะ คุณแม่อ้อนให้ลูกหน่อย
ลูกเขยก็เข้าใจว่า
<laughs> คุณแม่ทำอะไรเอ่ย
เด็ดผักค่ะ
อันนี้เตรียมตัวใส่พล่านะจ๊ะ อันนี้มาจ้าเอ๋พ่อกอบเมื่อกี้พี่ก้อยก็ถ่ายไปอยู่แต่ว่าพี่ก้อยลืมกดกล้องเดินหรือเปล่า
ครับ ว่าไงคะ
<laughs>
สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้อง มีแต่คุณนายเมียฝรั่งส่วนมากอะค่ะ
เอ
มันเข้ามาดูอะ
อ ดีดีครับ
ดู เนี่ยมือหั่นแตงนะคะ ถ้าพ่อกอบไม่จับแปลว่าไม่อร่อยนะคะ เนี่ย เพิ่งไปตลาดมาเมื่อเช้า
น่าเห็นไหม
<laughs> มาจ้าเอ๋มาปะหน่อย มาปะ คนตัวล้นจอหน่อย สวัสดีครับหน่อยไม่ค่อยเข้าเฟรมเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทอด
เนี่ย
โปรตีนทำข้าวมันไก่ทอดครับ
ข้าวมันไก่ทอดนี่ข้าวมันไก่ทอดเจนะคะเดี๋ยวพี่ก้อยให้ดูเด้อ นี่กำลังเดือดอึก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 เลย ที่จริงงานมีมา 4-5 วันแล้วแหละ แต่ว่าพี่ก้อยเพิ่งได้มาเมื่อวาน ก็มาไม่ทัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ
ไม่โกรธ
เดี๋ยว ไปตลาดตั้งแต่ตี 3
ดูน้ำซุปดูน้ำซุป
เอามาดูหม้อพี่ก้อยหน่อย ก็กำลังทำน้ำซุปอยู่นะคะ หัวไชเท้าก็เห็ดหอมกำลังเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ้ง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 เลย
จัดไป
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ อ่านคอมเมนต์ทุกวันก็เวลาลงคลิปก็รอลุ้นแต่คอมเมนต์นี่แหละนะคะ เห็นคอมเมนต์แล้วมันก็ชื่นใจชื่นใจ ย้อนแสงไปซะงั้นอร่อยไหม ฮะถ่ายใกล้ไม่ได้
อร่อยอร่อย
ตัวนี้จ่อข้าวมันไก่ทอดเจ แล้วมื้อเที่ยงเราก็จะทำลาบ เดี๋ยวเที่ยงนี้พี่ก็จะอัดคลิปเยอะอยู่ วันนี้ตอนมื้อเที่ยงเราก็จะมีผ้าเนาะ มีผ้าแล้วก็มีต้มยำ
ไม่ได้ขายหอยขายของ
ตอนนี้ก็ตี 4ก็ยังจะมืดๆอยู่ ยังไงก็ฝากมุงหลังคาบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เรามาจบที่น้องนิตยา นิตยาขอบคุณค่าหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝากกดติดตามช่องหน่อย นิตยาแต่งตัวเรียบร้อยมากเลย นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะทยอยลงคลิปอย่ารำคาญพี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับมือใหม่หลายท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ